อังรีดูนัง เป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์โลก ผู้ก่อตั้ง สภากาชาดสากล และได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพคนแรกของโลก ประวัติของอังรีดูนัง ชื่อเต็ม ชององรีดูนัง เกิด วันที่ 8 พฤษภาคม คศ 1828 ที่เมืองเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เสียชีวิต วันที่ 30 ตุลาคม คศ 1910 เขาเป็นนักธุรกิจชาวสวิสที่ได้เห็นความโหดร้ายของสงครามระหว่างฝรั่งเศสและออสเตรีย ในสมรภูมิซอนเฟริโน Battle of Solferino ปี 1859 ทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการก่อตั้ง คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ International Committee of the Red Cross ICRC ขึ้นในปี 1863 ผลงานสำคัญ หนังสือ ความทรงจำแห่งซอนเฟริโน A Memory of Solferino ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพครั้งแรกในปี 1901 ร่วมกับเฟรเดริก ปาซี ถนนอังรีดูนังในประเทศไทย ถนนอังรีดูนังตั้งอยู่ในเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร เป็นถนนสายสั้นๆ ที่มีความสำคัญ เพราะเชื่อมระหว่างถนนพระรามที่ 1 กับถนนพระรามที่ 4 ผ่านบริเวณใกล้กับสถานที่สำคัญ เช่น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสำนักงานสภากาชาดไทย ที่มาของชื่อถนน ตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่อังรีดูนัง ผู้ก่อตั้งสภากาชาด ซึ่งมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับสภากาชาดไทย ที่ได้รับแนวคิดมาจากสากล สะท้อนถึงความสัมพันธ์ทางมนุษยธรรม ระหว่างไทยกับองค์กรกาชาดโลก สถานที่สำคัญบนถนนอังรีดูนัง สภากาชาดไทย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สถานเสาวภา มีพิพิธภัณฑ์งูด้วย